สบายดีทุกคนมาพบกับข้าพเจ้า Pimaii SaoLaos in UK คลิปนี้สิพาทุกคนมาร่วมเรื่องประเพณีแปลกๆ ของการแต่งงานในประเทศอังกฤษข้อยบ่ฮู้ว่าของคนอื่นสิเป็นแบบนี้บ่เนาะแต่สำหรับของข่อยนี่ก็เจอมากับโตเลยพี่น้อง ก็เลยอยากเอามาลงสู่ทุกคนฟังเนาะแล้วสำหรับไผที่จะมาเป็นสะใภ้อังกฤษ เตรียมตัวไว้เนาะจะจะต้องฮู้อีหยังแน่เนาะก็คือเรื่องที่ว่าเรื่องทำอิฐนั่นคือทุกคน ก่อนที่เฮาสิแต่งงาน ต้องไปปาร์ตี้สละโสด อันนี้ก็คือบ่ไปก็บ่ได้พี่น้อง อันโดยเฉพาะข่อยนี่เขาขอบ่อยากไปเนาะเพราะข่อยบ่มีหมู่เออ แล้วข่อยมาอยู่บ้านเมืองเขาสิข่อยก็บ่มีหมู่หลายบ่มีหมู่บ่แม่นปัญหาพี่น้องแม่สามีข่อยหาหมู่ให้พี่น้อง <laughs> เพิ่นเพิ่นก็พาไปทีมงานทีมงานหมู่เพิ่นก็นั่นแหละพี่น้อง แต่ว่าปาร์ตี้สละโสดนี่ฝ่ายหญิงก็ไปแต่ฝ่ายหญิงพี่น้องฝ่ายชายก็ไปแต่ฝ่ายชายไปไผไปมันเด้พี่น้อง คือข่อยเนี่ยอันข่อยไปปาร์ตี้สละโสดแม่นอันหมู่นี่แม่นว่าหมู่ของหมู่ของแม่สามีเนาะไปกันประมาณสิบกว่าคนเนี่ยแหละพี่น้องหมู่เด้อบ่ยากพี่น้องแม่สามีเขาละหาให้แล้วหมู่เนาะส่วนว่าสามีเขาละไปกับหมู่ละสองคนเนาะเขาจะไปเขาจะไปตั้งเต็นท์แล้วก็ไปงาน Music Festival อิหยังสักอย่างของเขาเนี่ยเขาจะไปสองสามคืนพ่อพี่น้องอืมเขาว่าเอ้าทั้งทั้งที่บ้านเฮาเนาะก่อนสิแต่งงานนี่ส่วนหลายเขาจะบ่อยากให้เดินทางเนาะบ้านเฮาเนาะเพราะย้านเกิดอุบัติเหตุย้านอันนี้สินะแต่บ่จ้ะก่อนแต่งงานบ้านเขานี่ให้ไปเต็มที่เลยพี่น้องไปมีงานปาต่อปาร์ตี้สละสอกสละโสดอีกโอ้เขาว่ามันมันมันค่อนข้างสิแบบว่าแตกต่างจากบ้านเฮาหลายเนาะต่อมาก็คือ ตัวนี้ทุกคนหนึ่งคืนก่อนสิแต่งงานห้ามฝ่ายหญิงฝ่ายชายเห็นหน้ากัน คือข่อยเนาะข่อยจำเป็นจะต้องได้ย้ายไปนอนอยู่โรงแรมสามีข่อยก็นอนอยู่เรือนนี่เนาะก็เลยบ่ได้เห็นหน้ากันเพราะเพิ่นห้ามบ่ให้เห็นหน้ากันหนึ่งคืนพี่น้อง เออนั่นแหละ เรื่องที่สามพี่น้องนั่นก็คือของที่ระลึก มีบ่หมู่เจ้าของที่ระลึกจากแม่สามี นั่นแหละก็คือของข่อยเนี่ยมันแม่สามีเพิ่นหาอิหยังบ่เห็นเออเพิ่นเพิ่นมีกิ๊บนะเพิ่นมักใส่กิ๊บนะกิ๊บน้อยๆเด้เพิ่นก็เอากิ๊บน้อยๆหั้นนะไปเสียบไปติดอยู่ตามกระโปรงข่อยแบบว่าเป็นของที่ระลึกจากแม่แม่สามีสินะอืมเพิ่นก็เอาไปไปเหน็บอยู่หั่นเพื่อเป็นประเพณีบ้านเพิ่นเพิ่นว่าซั่นเด้โอเคประเพณีก็ประเพณีเนาะเขาเจ้าพาเฮ็ดหยังข้อยก็เฮ็ดไปนำเขาพี่น้องเขาเมืองตาหลิ่วก็ต้องหลิ่วตาตาม <laughs> เขาเจ้าพาข้อยเฮ็ดอิหยังข้อยก็เฮ็ดนำเขาเจ้าพี่น้องเออแม่สามีแล้วก็เอาไปเหน็บอยู่ใต้กระโปรงให้พี่น้องอันไหนก็คือเป็นของที่ระลึกเนาะจากแม่สามี เขาเจ้าจะเน้นเป็นเข็มกลัดพี่น้องแต่ว่าแม่ของสามีหาเข็มกลัดบ่ได้เนาะเพราะเพิ่นหาก็นึกออกว่ามีประเพณีแบบนี้นะเพิ่นก็ได้กิ๊บในหัวเพิ่นปลดให้พี่น้องเออนั่นล่ะอันนั้นคือ ตัวที่สี่ตัวที่สี่นี่ก็คือ มันจะแตกต่างจากบ้านเฮาเนาะหลังจากที่ว่ามื้อที่เฮาแต่งงานแล้วเนาะในมื้อที่เฮาแต่งงานนะพี่น้อง มื้อที่เราแต่งงานหั้นน่ะบ้านเฮานี่แม่นว่าแต่งงานน่ะก็เข้าหอเนาะห้ามห้ามแบบว่าห้ามออกจากเรือนสามมื้อบ่บ้านเฮาน่ะพี่น้องข้อยก็บ่เคยแต่งงานอยู่ลาวเนาะแต่ว่าข้อยได้ยินข่าวๆไปจั่งซี้แต่ว่าอยู่นี่บ่จ้ะพี่น้องหลังจากที่ว่าเราแต่งงานเรียบร้อยแล้วแม่นบ่ เฮาไปปาร์ตี้ต่อกับหมู่ไปเป็นทีมยักอ่าไปเป็นทีมเป็นหมู่เป็นคู่สิไปต่อได้เสยพี่น้องเออไปฮอดหนึ่งโมงสองโมงสามโมงจนฮอดสอดแจ้งซี้นะเออเขาเจ้าบ่ได้ว่าบ้านเราต้องว่าเข้าหออันนั้นอันนี้แม่นบ่ล่ะแต่ว่าอยู่นี่บ่จ้ะพี่น้องและอีกอย่างหนึ่งอยากบอกทุกคนว่างานแต่งอยู่นี่นะทุกคนจะบ่ได้บ่ได้จะบ่ได้คือบ้านเราเนาะบ้านเราก็จะมีงานอุ่นดองก็คืองานผูกแขนน้อย ผูกแขนใหญ่คือผูกแขนฝ่ายชายก่อนแล้วไปผูกแขนฝ่ายหญิงเป็นผูกแขนใหญ่แม่นบ่ล่ะแล้วก็สิมีงานสรุปหัวงัวงานนั้นงานนี้เนาะบ้านเราดองประมาณสี่ห้ามื้อจั่งแล้วเนาะแต่ว่าอยู่นี่บ่จ้ะพี่น้องเวลาในการดองเขาเจ้าน่ะบ่โดนคืองานดองของข้อยนี่คือเริ่มตอนสิบเอ็ดโมงเลิกหกโมงแลงพี่น้องก็คือบ่ได้โดนเนาะและอีกอย่างหนึ่งนะทุกคนอยู่บ้านเขาเจ้านะทุกคนอันประเพณีก่อนสิมีการจัดงานดองนะจะต้องได้ส่งการ์ดเชิญนะตั้งแต่สามเดือนก่อนสิมีงานแต่งพี่น้องส่งการ์ดเชิญไปก่อนแล้วผู้ที่ได้รับการ์ดเชิญหั้นนะเขียนชื่อภายในการ์ดมีสมมุติว่าเขียนชื่อเจ้ากับเมียเจ้าเจ้าก็มาได้แต่เจ้ากับเมียเจ้าได้เอาลูกมาบ่ได้พี่น้องฮึเอาลูกมาบ่ได้แต่ว่าถ้าในการ์ดเชิญหั้นเนาะมีชื่อเจ้าชื่อผัวเจ้าชื่อลูกเจ้ามาได้ถ้ามีชื่อในหั้นเนาะและอีกอย่างหนึ่งเวลาเจ้าภาพส่งการ์ดเชิญไปผู้ที่ได้รับการ์ดเชิญต้องตอบกลับมาพี่น้องตอบกลับมาจะตอบกลับมาต้องเป็นประเพณีแบบนี้ต้องตอบกลับมาโตตอบกลับมานี่ก็คืออ่าบ้านเฮาเนาะที่มีการใส่ซองแม่นบ่คือพวกข้อยนี่ก็คืออาจจะมีเขียนเป็นการ์ดเนาะก็คือสุดแล้วแต่ว่าถ้าไผอยากซอยค่าฮันนีมูนก็ซอยเนาะไผบ่อยากซอยก็สุดแล้วเราก็เขียนไว้ในหั้นเนาะเออถ้าแต่ว่าอันคือพวกข้อยนี่คือบางคนเขาเจ้าก็ซอยค่าฮันนีมูนเนาะบางคนเขาเจ้าก็อันมีของขวัญให้ของขวัญที่เขาเจ้าให้ก็จะเป็นพวกอ่าการ์ดการ์ดส่วนลดต่างๆเป็นอาจจะเป็นการ์ดส่วนลด Amazon บ่บางคนเขาเจ้าก็สิมีอันเป็นพวกอ่าของชำรวยเป็นพวกรูปภาพอันกรอบรูปภาพอันนั้นอันนี้ทุกคนหรือบางคนก็สิมีแบบเป็นอ่าทริปท่องเที่ยวแบบส่วนลดของทริปท่องเที่ยวจั่งซั้นน่ะเขาเจ้าก็มีมาให้เราเนาะก็คือจั่งซั้นพี่น้องแล้วอีกอย่างหนึ่งน่ะอยู่นี่เนาะเวลาเรามางานซี้นะเขาเจ้าจะเขียนเด้อว่าเจ้าเจ้าสิอยู่ในโต๊ะใดโซนใดซี้นะเออจั่งซั้นเดะพี่น้องเวลาเรามางานน่ะเขาก็ก็สิมีอันเขาสิเอิ้นหยังเป็นชื่อติดอยู่อันหน้าบ่อนรับงานน่ะพี่น้องก็คือเราไปเบิ่งว่าเราเราถูกนั่งโต๊ะใดพี่น้อง และอีกอย่างหนึ่งเนาะเขาจะจะเลี้ยงเลี้ยงเครื่องดื่มเขาคือ first drink ก็คือเป็นพวกอาจจะมีพวกไวน์พวกหยังต่างๆสินะเขาเจ้าก็ตั้งไว้ทางหน้าเนาะ ก็คือเจ้าสามารถไปเลือกได้แต่ว่าหลังจากนั้นก็สิมีพวกเครื่องดอกเครื่องดื่มหยังเวลาเขากินนะทุกคน อาหารหั่นนะ ก็สิเป็นอาหาร เขาจะจะเป็นอาหารจานเดียวทุกคน แล้วในในอาหารจานเดียวก็จะมี หลายอย่างในหันก็จะมีพวกซี้นพวกผักพวก อีหยังต่างๆทุกคนจานบักใหญ่ๆเลยนะทุกคนจานเดียวเนาะหลังจากกินจานเดียวเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สิมีเสิร์ฟของหวาน หลังจากที่มีของหวานแล้วก็สิมีพวกเป็นชากาแฟอิหยังต่างๆสินะทุกคนเฮาก็เครื่องดอกเครื่องดื่มก็ ขายจากแต่ first drink นะพี่น้องหลังจากนั้นถ้าจะอยากดื่มหลายกว่านั้น ซื้อเอง ซื้อเองพี่น้อง อ่าดองของนี่แม่นว่าพ่อแม่สามีเราเป็นคนจ่ายเนาะเพราะฉะนั้นก็คืออีหยังแล้วแต่สุดแล้วแต่เราเนาะเราเป็นคนจัดงานจังซี่นะและอีกอย่างหนึ่งก็คือ พวกข่อยเคยวางแผนกันไว้ว่าพวกข่อยมาอยู่นี่พวกข่อยสิจดทะเบียนสมรสซื่อๆเนาะเข้าใจสามีข่อยอยู่เพราะว่าเราก็บ่มีเงินสินะเราก็ยังวัยรุ่นอยู่แต่พ่อกับแม่สามีนี่บ่ยอมอยากจัดงานแต่งเอออยากจัดงานแต่งก็สุดแล้วแต่ว่าเนาะแต่ว่าเราก็เพราะโดยความที่ว่าพ่อแม่สามีนี่เราฮักข่อยสินะแล้วเราก็ฮักลูกชายเราเนี่ยเราก็จัดงานให้เด้อพี่น้องก็คือเราจ่ายแม้กระทั่งว่า ค่าที่ว่าเราต้องจ่ายมันจะมีค่า ค่าช่างแต่งหน้าค่าเฮ็ดผมค่าแปลงชุด ชุดที่ข่อยซื้อมาราคาถูก แต่มาแปลงพี่น้องแพงกว่าต้องเป็นสิบ ยี่สิบเท่า เออแล้วก็จะมีค่าสร้างอ่าค่าสร้างถ่ายรูป แล้วก็จะมีค่าเช่ารถ ข่อยก็บ่เข้าใจว่าเออคือเช่ารถนี่นะอ่ารถเฮาก็มีเนาะเขาว่าเอารถเฮาอีหยังไปเช่า อันค่าเช่ารถนั่นคือเอารถน่ะไปรับข่อยอยู่โรงแรมแล้วก็เอามาบ่อนจดทะเบียนสมรสก็คือบ่อนแต่งงานนะทุกคนเออนั่นแหละข่อยก็เอารถตัวเองก็มีสองคันใส่รถตัวเองก็ง่ายคือกัน แต่บ่จ้ะพี่น้องเสียค่าเช่ารถอีกเด้อจ้าโอ้นั่นแหละแล้วก็จะมีค่า เธอนี่ค่ะอิหยัง ค่าค่าจดทะเบียนสมรสพวกข่อยจดทะเบียนสมรสนั่นคือพวกข่อยจดทะเบียนอยู่อัน ห้องการออฟฟิศเลยเนาะบ่อนที่เขาจะรับจดทะเบียนสมรสนะ แต่บางคนเขาจะอาจจะไปจดทะเบียนสมรสอยู่โบสถ์หยังก็แล้วแต่หลังจากที่ว่าพวกข่อยจดทะเบียนสมรสอยู่หั่นเรียบร้อยแล้วแม่นบ่แล้วพวกข่อยก็ย้ายมาเป็นร้านอาหาร ร้านอาหารตัวนี้ก็จะเป็นบ่อนหนึ่งอีกต่างหากเขาจะเป็นฮับอีกต่างหากแล้วทุกคน ก็คือ แขกที่มาร่วมงานก็บ่ได้หลายพี่น้องพวกข่อยเชิญก็ประมาณ สี่สิบปลายคนพี่น้องสี่สิบ สี่สิบบ่ฮอดห้าสิบดอกบางคนเขาเจ้าก็มาบางคนเขาเจ้าก็บ่มาเนาะแต่ว่าที่จริงนะเนาะอัน หมู่ของสามีข่อยนะ เพิ่นว่าเพิ่นมีหมู่ห้าคนบัดหมู่มาแต่แท้มีแต่สองคน ขนาดว่าเราคิดว่าเป็นงานสำคัญของเรานะหมู่ก็ยังมาบ่ได้บัดเวลาไปกินไปเที่ยวไปนั่นไปนี่สินะเออหมู่ ก็ไปนำกันสินะแต่พอว่างานสำคัญของเราคืองานแต่งสิก็บ่มาสินะเออเราก็แบบก็คือเราก็สิเสียใจหั้นแหล้วว่าหมู่บ่มาเนาะก็คืองานแบบไปเล่นไปเที่ยวไปกินไปนั่นไปนี่ก็ยังไปนำกันสินะบัดเป็นมื้อสำคัญของเราก็บ่มาสิแล้วก็บ่ได้แจ้งล่วงหน้าเนาะและอีกอย่างหนึ่งก็ตอนตอนก่อนหน้านี้ก็ว่าสิมาเออรับปากแล้วก็มีการสอบการการการตอบรับแล้วเนาะว่ามาสินะ บัดมาฮอดมื้อตัวจริงแล้วพัดว่าบ่มาจั่งซี้นะเออเราก็ แล้วก็ข้อยก็บ่ฮู้ว่าเรายังติดต่อกันอยู่แต่ข้อยติดต่อกันอยู่บ่สินะ แต่ข้อยเคยถามเลาอยู่ว่า อืม เป็นจั่งใดยังติดต่อเขาเจ้าบ่แล้วว่ะ แล้วก็แบบคันเราถามเรื่องเรื่องนี้มาแล้วเลาก็บ่อยากตอบสินะพี่น้อง ข้อยบ่ฮู้ว่าคนอื่นเป็นบ่เนาะแต่สำหรับนี่นะทุกคน ก่อนสิขึ้นเรือน หลังจากที่เราแต่งงานกันแล้วเนาะแต่งงานแล้วก็นอนอยู่โรงแรมเนาะนอนโรงแรมมาแล้วสินะก่อนสิก่อนสิเข้าไปในเรือนเนี่ยบัดนี้ต้องให้ฝ่ายชายหั้นอุ้มเข้าไปพี่น้องอุ้มขึ้นเรือนพี่น้อง ข้อยข้อยสิขึ้นไปก็บ่ได้พ่อกับแม่สามีนี่ลัดอยู่หน้าเรือนให้ลูกชายเพิ่นมาอุ้มข้อยไปพี่น้องอุ้มข้อยขึ้นเรือน ประเพณีเพิ่นมันเป็นแบบประเพณีดั้งเดิมของเพิ่นว่าซั่นเด้โอเคเนาะเขาเจ้าว่าเป็นประเพณีเราก็ประเพณีนำเขาเนาะ ต่อมาก็คือ ต้องไปฮันนีมูน ข้อยข้อยบ่ฮู้ว่านั่น สิเป็นเบิดทุกคนบ่เนาะแต่ว่าคือพ่อกับแม่สามีนี่พวกข้อยวางแผนกันว่าเนาะ พวกข้อยแต่งงานแล้วสินะพวกข้อยสิบ่ทันไปฮันนีมูนเทื่อสินะแล้วสิท่าข้อยได้เอกสารต่างๆแล้วพวกข้อยสิพากันไปสวิตเซอร์แลนด์ แต่สุดท้ายพ่อแม่สามี <laughs> เพิ่นจองทริปฮันนีมูนให้แล้วพี่น้องก็เลยโอเคแล้วจองให้แล้วก็ไปเนาะเพิ่นก็ไปจองให้อยู่อันเป็นคล้ายๆเป็นบ้านพักตากอากาศเลยพี่น้อง แล้วเราไปเช่าเขาเจ้าสินะ ก็ก็คักอยู่พี่น้องก็ก็งามแบบอืมเพิ่นไปเช่าให้สามคืนสี่มื้อ <laughs> นั่นแหละพี่น้องคือพ่อกับแม่สามีเขาหลังจากแต่งงานปั๊บเนาะมื้อที่เราแต่งงานนะพี่น้องแต่งงานแล้วปั๊บเนาะตอนช่วงเย็นๆมาแล้วก็ขึ้นยนต์ไปออสเตรียเลยแหละสองสองคนแล้วนะตอนฮันนีมูนนะแต่สามสิบปีก่อนนะที่ว่าสองคนเพิ่นแต่งงานกันนะ แต่งงานแล้วเขาจะก็บินไปออสเตรียเลย เขาจะไปฮันนีมูนอยู่ออสเตรีย ไปออสเตรียเลยเพิ่นไปหันสี่คืนห้ามื้อ ตอนที่ว่าช่วงเพิ่นแต่งงานช่วงสามสิบปีก่อนนะพี่น้องนั่นคือเป็นประเพณีของเขานะทุกคนก็เลยอยากมาเล่าสู่คนทุกคนฟังว่าเออนั่นแหละคือเป็นประเพณีที่มันแปลกๆมันแตกต่างจากประเทศลาวเฮาแม่นบ่ล่ะคือบ่บ่ฮู้ว่าอันประเพณีไทยกับประเพณีลาวนี่มันคล้ายๆกันบ่เนาะก็คือประเพณีลาวนี่ค่ะ ถ้าว่าแต่งงานแล้วเนาะเขาเจ้าห้ามบ่ให้ออกจากเรือนออกได้พี่น้องแต่แบบว่าเราบ่บ่สามารถสิเดินทางไปไกลสินะ บ่สามารถสิเดินทางไปแบบว่าเออไปต่างเมืองต่างแขวงหรือว่า ไปแบบไกลๆซี้เพราะว่าอิหยังอย่างน้อยเขาก็ต้องสามคืนน่ะนะเพราะว่าอิหยังย้านแบบว่าเออเราแต่งงานใหม่ๆย้านมีเกิดอุบัติเหตุบ่หรือว่าปัญหาต่างๆตามมาซี้นะแบบว่าอยากใช้ชีวิตอยู่กับเอ่อ เมียหรือว่าครอบครัวเราซี้นะเพราะว่าเออเขาเอิ้นว่าข้าวใหม่ปลามันนะพี่น้องเออจั่งซั้นติบ่ ข้อยก็บ่บ่เคยแต่งงานอยู่ลาวแต่ข้อยได้ยินข่าวๆจั่งซั้นเนาะสำหรับไผที่ว่าเออ ฮู้หลายกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะนั่นแหละทุกคนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วสำหรับใครที่มีคำถามมีหยังก็คอมเมนต์มาทักทายสบายดีกันได้เนาะขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแรงโชคดีมีชัยไปก่อนจ้าพี่น้องบ๊ายบาย